นักสืบจิ๋ว ป่วนห้างสนุกยกแก๊ง จุดประสงค์การเรียนรู้ พัฒนาความสามารถในการวางแผนและลำดับความคิด เพื่อจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้ เข้าใจและนำหลักการรักษาสุขอนามัยไปใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างทัศนคติเชิงบวกและความกล้าในการเผชิญและแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนผมชื่อน้องปั้น และนี่คือเพื่อนซีของผมชื่อแป้ง วันนี้พวกเราจะไปผจญภัยกันที่ห้างกัน แต่การผจญภัยครั้งนี้ไม่ธรรมดา เพราะเราจะมาเป็นนักสืบจิ๋วที่จะมาช่วยแก้ไขปริศนาในแต่ละภารกิจกัน
วันนี้เราจะดูหนังเรื่องอะไรกันดีปั้น ฉันว่านะเรื่องโดราเอมอน เดอะมูฟวี่ ตอน เรื่องราวในโลกภาพวาดของโนบิตะ ก็น่าสนุกดี เข้าฉายวันแรกด้วย
ได้สิ ฉันอยากดูอยู่พอดีเลย ฉันชอบมาก เห็นตัวอย่างในโฆษณาน่ะ สนุกมากๆ ถึงแล้ว ดีจังรถไม่ติดเลยแป้ง
ใช่ปั้น ถ้าเกิดว่ารถติดน่ะ เราคงจะมาไม่ทันดูโดเรมอน เดอะมูฟวี่ ที่เข้าฉายตอนแรกซะแล้ว
แต่โห คนเยอะจังเลยแป้ง แล้วเราจะซื้อตั๋วดูหนังยังไงดีเนี่ย ฉันกลัวว่ามันจะไม่ทันจริงๆ
ใจเย็นใจเย็นสิปั้น การแก้ปัญหาที่ดีเริ่มจากการคิดอย่างเป็นขั้นตอนน่ะ ดูนั่นสิ เป็นขั้นตอนแบบนี้ โดยเริ่มจากการเข้าแถว
อ้าวสวัสดี นั่นนายจะมาดูเรื่องโดเรมอนด้วยเหรอ
ใช่แล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฉันชอบมากๆเหมือนกัน
แล้วมานานยัง รถติดไหม
แต่ฉันเกือบมาไม่ทันน่ะ เพราะว่ารถเริ่มจะติดแล้ว วันนี้เป็นวันหยุดด้วย
ไว้เจอกันนะ
ไว้เจอกันนะเพื่อน
จากนั้นไปเลือกเรื่องที่เราจะดูและเลือกที่นั่ง มาเร็วปั้น ถึงคิวเราต้องเลือกที่นั่งแล้ว
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เชิญเลือกที่นั่งที่ต้องการได้เลยนะคะ
จากนั้นดูสิที่นั่งเต็มไหม นั่งตรงนี้ดีไหมปั้น
ได้เลย ปั้นขอนั่งทางซ้ายนะแป้ง
อ้าว เต็มเหรอนี่
ทำยังไงดี
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้ากดยกเลิกแล้วกดเลือกใหม่นะคะ
เยเย ได้แล้วขอบคุณค่ะ
ต่อไปให้คุณลูกค้าเดินไปจ่ายเงินที่ทางนั้น และรับตั๋วนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
เมื่อเลือกที่นั่งสำเร็จให้เรามาจ่ายเงิน และรับตั๋ว
เย่เย่ได้แล้ว เราเดินไปที่ห้องชมภาพยนตร์กันเถอะแป้ง
ไปสิใกล้ถึงเวลาแล้ว
ภารกิจแรกผ่านไปด้วยดีนะแป้ง ดีใจจังเลย
เห็นไหม ถ้าหากเราคิดอย่างเป็นขั้นตอนน่ะ เราก็จะทำอะไรได้ง่ายขึ้น ครูน้ำหวานเคยสอนแล้ว จำไม่ได้หรอปั้น
สนุกมากเลยแป้งว่าไหม ปั้นชอบมากๆ ไว้จะไปเล่าให้เพื่อนที่โรงเรียนฟังดีกว่าว่าสนุกแค่ไหน เพื่อนๆจะได้มาดูด้วย
ไม่ได้สิ ถ้าหากเราเล่า เพื่อนก็จะรู้หมดว่าเรื่องมันเป็นอย่างไร ไว้บอกให้เพื่อนมาดูเองดีกว่า จะได้รู้ว่ามันสนุกมากๆ
เออโอ้ยะโอย ดูเหมือนว่าฉันจะเริ่มหิวน่ะ รีบซื้อตั๋วจนไม่ได้ซื้อป๊อปคอร์นกินเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันว่าแล้ว งั้นเราไปรับประทานอาหารที่ฟู้ดคอร์ทดีกว่า ไปกันเถอะปั้น ดูท่าแล้วจะหิวมากๆ
โอเคเลยแป้ง
ก่อนที่เราจะรับประทานอาหาร เราต้องทำอะไรก่อนปั้น จำได้ไหม แป้งมีตัวเลือกให้ปั้น หนึ่งรีบไปกินอาหาร สองวิ่งไปเล่นเกม สามล้างมือให้สะอาด ติ๊กตอก ติ๊กตอก
รีบไปกินอาหารสิ เพราะปั้นหิวมาก
เฉลยล้างมือให้สะอาดนั่นเอง เพื่อไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราไงปั้น มัวหิวจนลืมคิดไปเลยละสิ
ใช่จริงด้วย ปั้นล้อเล่นน่ะ
ขั้นตอนการล้างมือมีตั้งเจ็ดขั้นตอน แต่วันนี้แป้งจะบอกแบบง่ายๆ เพราะดูแล้วปั้นจะหิวมาก ขั้นแรกเปิดน้ำ จากนั้นขั้นที่สองฟอกสบู่ ขั้นที่สามถูให้ทั่วซอกนิ้ว ขั้นที่สี่ล้างน้ำให้สะอาด แล้วขั้นที่ห้าเช็ดมือให้แห้ง เพียงเท่านี้ก็สามารถไปรับประทานอาหารได้แล้ว
เรียบร้อยแล้ว นั้นปั้นขอตัวไปสั่งอาหารก่อนนะแป้ง
ส่วนวิธีการล้างมือให้สะอาดในเจ็ดขั้นตอนก็คือ ขั้นที่หนึ่งนำฝ่ามือถูกัน ขั้นที่สองฝ่ามือถูหลังมือ นิ้วถูซอกนิ้วขั้นที่สามฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นที่สี่หลังนิ้วถูฝ่านิ้ว ขั้นที่ห้าถูแม่โป้งด้วยฝ่ามือ ขั้นที่หกปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และสุดท้ายถูรอบข้อมือ ซึ่งเราควรที่จะล้างมือก่อนรับประทานอาหารหรือสัมผัสผู้ป่วย และควรล้างมือหลังรับประทานอาหาร ไอจาม สัมผัสผู้ป่วย ขับถ่าย และสัมผัสสัตว์ทุกชนิด เพื่อความสะอาดของตัวเราเองนะจ๊ะ
ว้าวว้าวตู้เต่าบิน อยากกินโกโก้จังเลย แต่ต้องทำอย่างไรบ้างเนี่ย
ไม่ต้องกลัว เรามาลองคิดเป็นขั้นตอนกันอีกครั้งนะ โดยเริ่มจากที่เรามายืนหน้าตู้เพื่อรอสั่งเมนู จากนั้นแตะหน้าจอเพื่อเลือกเครื่องดื่ม ซึ่งเป็นกระบวนการตามแผนงาน ต่อมาต้องการหลอดหรือต้องการฝาไหม อยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจ
เออ ปั้นขอเลือกรับหลอด แต่ไม่เอาฝานะแป้ง
ต่อมาปั้นก็ชำระเงิน และสุดท้ายรอรับเครื่องดื่มเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการสั่งเครื่องดื่มจากตู้เต่าบิน
ว้าวว้าวได้แล้ว โกโก้แสนอร่อย
ง่ายไหมล่ะปั้น เพียงแค่ปั้นใจเย็นๆแล้วคิดอย่างเป็นขั้นตอน ทุกอย่างมันจะดูง่ายไปหมดเลย
แป้งเก่งจังทำได้ทุกอย่างเลย นี่ถ้าไม่มากับแป้งเนี่ย ปั้นคงจะวุ่นวายน่าดูเลย ไปกันเถอะแป้ง เรากลับบ้านกันดีกว่า โหดูสิแป้งมองไปจากตรงนี้รถติดจัง กลับบ้านยังไงดีเนี่ย
นี่คือภารกิจสุดท้ายของเราแล้ว เรามาลองวางแผนกันดูไหมว่าเราควรไปทางไหนดี ตอนเรามาเรามาทางหลัก แต่ถ้าตอนกลับเราเจอรถติด แล้วเราเลือกที่จะไปทางลัดอะการแก้ปัญหาที่ดี บางทีเราต้องลองหาทางเลือกใหม่ๆนะปั้น
ไหนแป้งดูสิ พอจะมีทางลัดที่แป้งรู้จักไหม
แป้งจะนำการแสดงขั้นตอนการวางแผนการเดินทางในรูปแบบผังงานตามที่ครูน้ำหวานได้สอนมาลองประยุกต์ใช้ดูนะ เริ่มจากเราเจอปัญหารถติด จากนั้นเราตัดสินใจว่าจะไปทางหลักหรือทางลัด
ซึ่งเราจะเลือกทางลัด
ถูกต้อง มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ต่อมาเมื่อเราตัดสินใจแล้ว เราก็จะเปิด Google Map และเลือกเส้นทางที่เร็วที่สุด
ว้าวดีจังเลยแป้ง
นี่ไงเจอแล้ว และขั้นตอนสุดท้ายคือการที่เราไปกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย
เย่เย่เย่ถึงบ้านแล้ว ขอบใจนะแป้ง วันนี้สนุกมากเลย
เห็นไหมละปั้น การที่เราฝึกคิดอย่างเป็นขั้นตอน ทำให้เราแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นและไม่เครียดเลยนะ
แบบนี้นี่เอง และอีกอย่างปั้นว่าเด็กๆทุกคนก็สามารถเป็นนักสืบตัวจิ๋วได้เหมือนกันนะ ลองฝึกคิดเป็นขั้นตอนในทุกๆกิจกรรมดูสิ แล้วการแก้ปัญหาจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะเด็กๆ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆ สนุกกันไหมคะ หลังจากดูจบแล้ว หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้เรื่องการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูน้ำหวานและเพื่อนๆนักสืบ ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะ บ๊ายบาย